สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมมินิคุณยุตนันท์นะครับ และพี่ปองกับพี่เดียนะครับ เราจะมาดู MINI PROJECT ของน้องอิกบางคนสงสัยคืออะไรครับ MINI PROJect MINI PROJect ก็คืองานของน้องนักศึกษาฝึกงานนะครับ ที่เขาต้องมาทำมาถูกเคี่ยวเข็นนะครับ ถูกเผาถูกทิ่มถูกแทง ถูกพี่ๆเนี่ยรุมกระทืบรุมด่านะครับ เป็นระยะเวลาหลายเดือน จนได้ผลงานออกมานะครับ มีทั้งดีมากและดีน้อย คนล้วนแล้วแต่ขยันขันแข็งในการทำนะครับ ซึ่งพี่สองคนนี้ก็เคยผ่านจุดนี้มาแล้ว จนถึงทุกวันนี้พี่ก็ยังไม่เคยเห็นงานเขาเลยครับ
อย่าพูดถึงเลยครับ
ไปดูได้คลิปเก่าๆนะครับ
ครับ
ก็เอาเป็นว่าวันนี้นะครับ เราจะมาดูคลิปของน้องอิกกันนะครับ จากสุวรรณภูมิ ราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์วาสุกรีนะครับ เราไปดูงานน้องกันเลยดีกว่าครับว่าจะดีขนาดไหน
ฮิตเลอร์เป็นผู้นำกองทัพนาซีได้หนีทัพออกมาจากโลกหลังจากที่ทัพนาซีได้พ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง และเขาได้แอบสร้างฐานทัพนอกโลก ซึ่งฐานทัพนั้นตั้งอยู่ที่ ดวงจันทร์ อ๋อ นี่มันคือ
นี่คือไข่ประหลาดที่เราได้ค้นพบอยู่ในซากจานบินบริเวณใกล้ฐานทัพของเราครับท่าน ตอนนี้เราได้ทำการพ่นสารทดลองสารเมสซี่เพื่อเร่งการเจริญเติบโตครับท่าน
อ๋อ มันคือตัวอะไร
ไม่พบข้อมูลครับท่าน มันเป็นสิ่งมีชีวิตไม่มีกระดูกสันหลัง แต่สามารถยืนและเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัว เพราะมีสารบางอย่างที่ไม่เคยค้นพบมาก่อนเลยครับท่าน
ช่างน่าเกลียดน่ากลัว การมันเอาสารจากตัวมันมาทดลอง ฆ่ามัน
นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับท่านโอ้ยโอ้ยนี่มันเกิดอะไรผมว่าผมขัดข้องครับท่าน
โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นโอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ ย เฮ้ยเฮ้ยช่วยข้าด้วยข้าลอยได้ไงเนี่ยอ้อ
ท่านครับท่านครับ
เฮ้ยพวกตัวประหลาดเจ้าจะทำอะไรข้าอย่าให้ข้าหลุดไปได้นะปล่อยนะเว้ยปล่อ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 ย
หุบปากเหม็นๆของเจ้าซะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไอ้มนุษย์จิตใจโหดเหี้ยม
อะไรวะ อะไรวะเนี่ยอะไรวะ
แกสมควรตาย เพื่อล้างแค้นให้กับลูกข้า
มันเสียงอะไรเจ้าจะทำอะไรข้าอ้าวอ้าวอ้าว ข้าขอโทษ
จากที่ดูเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็ ตรงเนื้อเรื่องเนี่ยก็โอเคอยู่ คือเข้าใจว่าน้องยังคงเนื้อเรื่องความเป็นเดิมๆที่เขาเคย present ตั้งแต่แรกเอาไว้ ก็คือถ้าจำได้คือฮิตเลอร์หนีจากโลกมาดวงจันทร์แล้วในดวงจันทร์เนี่ยมีการทดลองแล้วทดลองเนี่ยก็เจอมนุษย์ต่างดาว แล้วก็มีการทดลองแบบ เหมือนฆ่ามนุษย์ต่างดาวอะไรแบบนี้มั้งก็เลยโดนยานแม่มาบุก แล้วก็ฮิตเลอร์โดนทดลองคืน แล้วก็ตาย ก็โอเคยังคงเนื้อเรื่องเดิมอยู่ แต่คุณภาพอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่มันก็ใช้ได้คือ คือแค่อะไรอะ ใช้บางอย่างคือมันเป็นภาพนิ่งบ้าง ใช้จากภาพพวกซอสอีเวนต์สำเร็จรูปก็ช่วยได้ ช่วยได้เยอะ
เรื่อง render ด้วยอาจจะเขาอาจจะเวลาน้อยไปหน่อยมั้งครับก็เลย render แบบไม่ได้เต็มที่แต่ว่า
เข้าใจแหละว่าน้องเขาเห็นว่าเป็นธงเลยต้องสะบัดได้ เพราะไม่งั้นมันก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวทำธงไม่สะบัดมันก็ตลกพอดี
แต่โอเค background นี่ไม่เปลี่ยนโทนเลยมันตื่นทำมันตื่นเต้นตลอดเวลา
แต่ก็โอเคดูเข้าใจว่ามันกำลังทำความเคารพอยู่ อันนี้ก็ใช้ควันเยอะดี
นี่ fade น้อยไปหน่อย ดูเป็นเหลี่ยมเหลี่ยม
ต่างดาวไม่ใช่ต่างดาว
ต่างดาวเลย
ต่างดาวมากกว่า
แต่ตรงที่เป็นน้ำเนี่ยจริงๆถ้าอย่างเงี้ยสู้ให้เกิดมาแล้วมันนั่งคุกเข่าหรือนอนแบบเหมือนเด็กทารกอาจจะเข้าใจง่ายกว่า
ก็เข้าใจว่าอยากใส่น้ำมาแต่ว่าพอใส่น้ำมาแล้ว ถ้าเกิดทำมาไม่ดีมันก็จะทำให้งาน drop ลง สู้ไม่ใส่ดีกว่า
เออทำเป็นทำเป็นพื้นไปเลย คือสรุปพี่ก็ยังไม่รู้ว่ามันถ้าถ้าปองไม่บอกเนี่ยพี่ไม่รู้นะเว้ยว่ามันคือน้ำ
ของเหลวในเซลล์ในในไข่
มาดูครั้งแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ
ว่าเป็นน้ำ
ถ้างานนี้เนี่ยสิบคะแนนนะให้เท่าไหร่
สิบเหรอ
เต็มสิบเลยครับ มาตรฐานนักศึกษาเราดีกว่า ที่เราได้ฝึกฝนเขาจนครบผ่านการทำ mini project เสร็จมาหนึ่งเรื่อง
เนื่องจากเป็นคลิปแรกที่อัด เอาไปห้าเพื่อจะบอกว่าอันนี้คือระดับงานระดับกลาง
เป็นมาตรฐานเลยนี่คือระดับห้า มันมันก็โอเคอยู่อ่ะ มันไม่ถึงกับเลวร้ายมากพี่ให้สักประมาณห้าจุดห้า
render ดีกว่านี้ก็จริงงานงานทุกอย่างมาดีแล้ว
พี่พี่ว่าจริงๆถ้าเอาไปแก้เอาไปแก้คอมอ่ะแบบไปทำใน After เพิ่มอ่ะ render แยกอ่ะมันจะสวยขึ้นเยอะเลยนะ แต่เข้าใจว่ามันแบบน้องๆนะครับที่อยากมาฝึกงานกับเรานะครับ โหลด ดาวน์โหลดนะครับ ด้านล่างนี้นะครับ คลิกไปเลยนะครับ
มีมีมีใช่ไหมพี่
ไม่รู้เดี๋ยวมอสทำมอสไปทำมาใบแบบฟอร์มตัวใหม่นะครับ จะต้องกรอกไว้ว่า mini project นะครับ จะทำอะไรกรอกไปเลยสี่บรรทัด แล้วพร้อมเทคนิคเลยว่าจะทำเทคนิคอะไร แล้วเราก็จะมาพิจารณาจาก mini project เป็นหลักเลยนะครับ ใครที่เขียนไอเดียดี หรือว่ามีอะไรดีเนี่ย เราจะรับเข้ามาฝึกงานนะครับ เราไม่ต้องการคนเก่งมากนะครับ เราต้องการคนที่ขยันและพร้อมเรียนรู้เสมอ ก็วันนี้คลิป อี พี หนึ่งนะครับ ก็คือคลิปของ Hitler Go to the Moon นะครับ ก็คือจบลงแล้ว แล้วเรามาต่อ อี พี สอง กัน คลิปต่อไปติดตามด้วย สวัสดีครับ